สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Roblox นั่นเองชื่อมินิเกมว่า Hotel Story ครับคือผมไม่รู้ว่าในเรื่องเป็นยังไง น่าจะน่ากลัวอยู่ ประมาณนั้น โอเค ขอโทษที่ผมไม่ได้เล่น Roblox มานานฮ่า โอ้แหลกด้วย นี่คือ Roblox นะครับ จอเลยเอาโอเค นี่แหละ เดี๋ยวล็อกแล้ว ในเรื่องเป็นยังไงเนี่ยไหนดูล็อกดิ หลวงพ่อ นี่มันหมีนี่หว่า หลวงพ่อหมี มีปืนด้วย ปืนไม่ทำอะไรเนี่ย ผมเคยอัดยัง วันนี้พวกเราอยู่ในโรงแรมมั้ยเนี่ย โรงแรม น่าจะอยู่ในโรงแรม เหมือนโรงแรมแบบล้างๆเลยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มากันเป็นสิบทำไมเหลือกันแค่นี้เนี่ย เดี๋ยวนี่มันเกิดอะไรขึ้นตอนคืนดิ อืม ฉันไม่เข้าใจอ่ะ บางคำผมก็อ่านไม่ออก มีโน้ตด้วย แสดงว่านี่มันโหดร้ายแน่นอน ให้เพื่อนอ่าน Return Return to lobby ออกไปได้ยังเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเมาส์ผมมันเลื่อนอัตโนมัติ หนึ่ง นี่ ว่าผมขึ้นมาอย่างนี้ดีกว่า ใครวะน่ะ บอกบอกให้เปิดเปิดถึงประตู อ่า มีคนหนึ่ง เฮ้ย มันต้องมีคนหนึ่งที่ว่าไปเปิดประตู เฮ้ยปั๊บ อ๋อ โล่งหมดเลย โล นั่นคือ ที่กำกับโฮเทลเหรอ คือผม ผมก็อาจจะอ่านไม่ออก โอเค เดี๋ยวสองคนนั้นยืนมันยืนทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมานี่เร็ว ผมจะบั๊กอ่ะ หายบักแล้ว ไม่เจอนะ มีลูกลอยประตูด้วย ตามเรามา เขาบอกว่า พวกเราจะ อะไรสักอย่างหนึ่ง ว่าพร้อมดู โมเมนต์เหรอ เช็คห้องเราเขาบอกว่าเช็คเช็คห้องที่ว่า มีป้ายเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบักเยอะจัง เนี่ยนะหนึ่งศูนย์แปด ชัดเจนเลยเพื่อน ผู้หญิงนอนตาย แบบนี้ โรงแรมนี้ไม่น่าอยู่แล้ว เฮ้ยช่วยด้วย ข้อความดักช่วยด้วย เออ โฟตูเนต โมหรอ อัมฟูเนตคืออะไร กัน เฮ้ยใครมีปืนบ้าง อัพแล้วกันโอเคบอกว่าเก็บปืน เดี๋ยวเก็บปืนกันมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีไอโฟน เดี๋ยวใครโทรมาใครตามมาโอเค อยู่นะเพื่อน จังหวะนี้นั่น ใครยิงกันนั่นนะ เออ คืออะไร เราจะอยู่กับที่นี่ไม่ได้แล้ว เรารีบวิ่งเลย ทำไมโรงแรมมัน มันมีมันมีกี่ชั้นวะ มันมีเป็น ครบเจ็ดชั้นใช่ไหม ทำไมมันซับซ้อนจัง รู้สึกว่าผมจะ เยอะนะเนี่ย Open the door โอเคนะครับเขาบอกว่า Open the door แล้ว Elevator เอ้ยลิฟต์ เดี๋ยวทำไมลิฟต์มัน ทำไมลิฟต์มัน ทำไมลิฟต์มันไม่เปิด แต่ผมเห็นข้างในนะ อ่ะไม่ใช่ลิฟต์เลยอ่ะ มันไม่ใช่ลิฟต์อ่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งสามศูนย์ใช่ไหมเนี่ย มันต้องมีซอมบี้ วิ่งออกมาไกลๆ นั่นไง ไกลออกมาขึ้นแล้ว บอกว่าหากุญแจหรอ เฮ้ยเจอแล้วเพื่อน นี่ไงจะเจอแล้ว นี่คือเบคอนก็จริงผมมีอีกก็จริงผมมีอีกหลายรหัสนะ อันนี้คือผมอัดในคอมไม่ได้แล้วไงผมก็เลยต้องมาอัดในโทรศัพท์เนี่ย คือมันก็มีแบบแหลกๆนะครับ ติด ติด เกือบไปแล้วดิ วิ่งเข้าไม่ทันนะเมื่อกี้ ผมอาจจะเล่าแบบผมอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ บอกว่าฉันสามารถ ฉันสามารถเห็นลิฟต์ที่อยู่ข้างหน้าฉัน น่าจะประมาณนั้นมั้ง โอ้โห นั่นไง พร้อมยิงมาเพื่อน พร้อมไหม พร้อมถือปืน โอเคเดี๋ยวผมสู้กับแมงมุมแป๊บหนึ่ง โอ้รอดแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เลือดหายไปหมดเลยแล้วผมก็เลือดหายไปด้วย ลิฟต์ มันให้เลือกลิฟต์ด้วยเหรอ แบบนี้เลือกลิฟต์ว่าขวาร้ายซ้ายดี มันมันก็ต้องอย่างนี้ดิ เข้าไปเลยเข้าไป เฮ้ยเพื่อนอย่ายิงดิ เปลืองกระสุน เผื่ออาจจะใช้เพื่อนเข้ามา เดี๋ยวลิฟต์มันปิด ซ่อมลิฟต์เหรอ ทำอะไรอยู่อ่ะ อ๋อ รีบูท โรงแรมที่นี่มันน่ากลัว Protect the elevator ป้องไว้เหรอ โอเค บอกว่า protect What the heck was that เฮ้ยน้ำมันอะไรนะ จากงั้น เฮ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรไม่รู้ โอเค เออผมว่าโรงแรมเนี้ยมันไม่น่าอยู่แล้วนะ จะจะลงลิฟต์ก็ไม่ทันแล้ว อันนี้ลิฟต์ปิดแล้วครับ นั่นไงเสียงมาแล้ว นั่นไง นั่นไง รอดไหมวันนี้ เฮ้ยแลบลิ้นทำไมเนี่ย เฮ้ย เขาไม่ได้แลบลิ้น obby นั่นน่ะ parkour ปะน่ะ โอ้ obby แสดงว่าต้อง parkour โอ้โทรศัพท์นี่มันจะ bug ไหมเนี่ย มันต้องเตรียมตัวเข้าไปในนี้หรอ นั่น เขาวงกตไปเนี่ย เหลือสามคนนะเพื่อน จะรอดไหมวันนี้ ขอให้รอดอะแค่นี้ เออ โอเคนะครับ มันจะรอโหลดปะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วจะมา ไอ้โรงแรมอะไรเนี่ย ทำไมมันซับซ้อนจริง โรงแรมบ้าอะไรเป็นอย่างนี้วะ ได้เสียงเดินด้วย ล็อบบี้เหรอ โอเคนะครับ ได้ยินเสียงเท้าเดินด้วย โอเค โอ้ โอ้ เกือบไปละเมื่อกี้ ฮะเรา กลับเข้า กลับเข้ากลับเข้าไปในฮอลลีวูดเตอร์เอ้ยใช่ปะเนี่ย คุณไม่มีถึงทวิตหรอ จริงปะเนี่ย โอ้ ใช่ไม่ใช่ครับ เป็นไง เป็นอะไร เป็นอะไรอีก ใครกล้าเข้าไปบ้าง ดูแค่สามคน รวมกับ ฉันอยู่นี้โอ้ใครทักมาเนี่ย โอเคนะครับตรงนี้พวกเราต้องหาทางออก ผมขอ ผ่านเขาวงกตก่อนได้ไหมเนี่ย ผมจะบั๊กอ่ะหนึ่ง ผมจะตามเพื่อนหรือว่าผมจะทำเอง คือไม่รอดนะเนี่ย ไหนดีเพื่อนที่ก็มืดด้วย ปรับแสงแป๊บ แสงก็เต็มแล้ว ใครทักมาวะเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะครับ ตอนนี้เหลือกันแค่สามคน ผมอาจจะเดี๋ยวหาทางออกหรอ ขวาซ้ายซ้ายดีตรงนี้ ตรงนี้แหละ กันไป ทางมันมืดเหรอครับเดี๋ยว ไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ย ไม่อ่านแล้วกันเสียเวลาหมด โอเค ทำมืดๆแฮะ ขวาร้ายซ้าย ดี ตรงนี้มาเพื่อนลองไปดูก่อน เฮ้ยมีทางเยอะว่ะ ผมบั๊กอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ลองตามเขาไปดู ใช่ป่ะเพื่อน ทำไมมันมืด ไม่รู้ ตรงตรงนี้ ตรงนี้มันไม่ใช่อยู่แล้ว โอเค ตามเขาแล้ว เขา เขาเห็นว่าตามมาผิด เขารู้เราเลยเขาเปิด YouTube ดู อันนี้คือผมยังไม่ได้เปิด YouTube ดูเลย เดินหลงนิดหนึ่ง ใช่ป่ะเพื่อน ไม่ใช่ บอกเลยว่ายากมาก เบคอนอะไรวะแม่งโป๊มาก เบคอนนี่เล่นได้มาถึงนี่แล้ว บางคนอาจไม่รู้ว่านี่คือ skin อะไรครับมันอาจจะมองยากนิดหนึ่ง skin เบคอนนะแต่อันนี้ skin ที่ผมใช้อยู่นะ เดี๋ยวผมรีบตามเขาไปก่อน หลงอีก ทางเดิมปะเนี่ย แน่ใจนะเพื่อน โอเคตามเขาว่าตามมารอ คุณสามารถ เดินไปเถอะ ทางตัน อย่าไปทางเดิมนะเพื่อน ตามเรามาบ้างไหม เรามาบ้าง อันนี้ผมไปคนเดียวแล้วนะ เดี๋ยวนะ บอกว่าเลีย ดูแสงสว่างดิ นี่นั่น ทางนี้ปะเนี่ย ไม่แน่ใจเขาอ่ะ ลงไปคนเดียวดู ทางเดิมเนี่ย ทางเดิม รอ ทางเดิมเนี่ย ทางเดิมเพื่อน ไปหรอ แล้วผมก็นำผิดอีก นี่กัน แต่ผมขอหาแป๊บนึงนะไม่งั้นมันจะหานานนะ หาเสร็จเมื่อไหร่ผมจะบอก อันนี้นะครับ ใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้มันแปลกๆเอง โอเคกว่าจะหากันตั้งนาน ก็อะไรเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้ คนก็ยังอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมครับ บอกนะต้องยิงไอ้แมงมุมอะ ผมว่าแน่นอนว่ามันต้องยิงไอ้แมงมุมอะ น่าจะยิงไอ้แมงมุมเลยนั่น สองตัวละ เฮ้ยเพื่อนจะเพิ่งตายนะ เฮ้ยเซลเซลคนเลือดน้อยไว้ โอเค เมื่อกี้ผมเซลคนเลือดน้อยมาแล้ว โอเค หน้ามันไม่โหลดเลยเออ เดี๋ยวนะ เคลียร์ the block เคลียร์อะไรนะ เคลียร์ blockade หรอ ไม่รอดแล้วเพื่อน จี จี โอ้เขาให้ยิงไหม โอเคผมจะรอดไปด้วยกัน โอเค ตอนนี้ผมยิงไม้เสร็จแล้วมันเหลืออะไรเนี่ย มันเหลือไม้ข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวผมว่าไม้น่าจะตก บาย ยิงเสร็จแล้ว โอเค ตอนนี้มีสามคนรอดนะครับผู้หญิงสองกับ ผู้ชายหนึ่งอยู่อยู่ตรงกลางเลย ทำไมหน้ามันไม่โหลดเนี่ย อืม อืม โอเคเดี๋ยวมาดูเฮ้ย คืออะไรเนี่ยแท็กซอนทราม คืออะไรเนี่ย ต้องหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยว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  อยู่ดีผมก็วูบ อยู่ดีผมก็บั๊ก Complete the obby โอ้ ไม่ชอบแบบนี้เลย ผมไม่อยากบั๊กอะแบบ ต้องทำนี้ก่อน ค่อยไป อ้าว ผู้มันเร็วเกินน่ะ เฮ้ย เลยเนี่ย อันนี้คือผมผ่านแล้วเหรอเอ๊ะมันมีอันนี้ข้างล่างด้วย โอ้ โอ้เสียเวลาเลย คืออันนี้ผมอาจจะเล่นไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ ซับสไครต์ผมด้วยเพราะว่า ผมได้รางวัลไง อันนี้ผมอัดแต่แบบแบบในเรื่องเดี๋ยว ไม่กี่วันผมก็ไปอัดแบบที่คนเล่นเยอะๆแล้ว แต่สามารถแอดผมได้นะครับ ชื่อเลย ItzMickie แล้วก็ เป็นอีกรหัสหนึ่งก็ได้ นี่ครับชื่อผม ลองหาดูครับ I D Z M I C K C X แล้วก็ นี่ครับนี่ add คนนี้ได้นะ นี่ครับสามารถ add I D Z M I C K E X X สามารถ add ตรงนี้ได้ ก็คืออีกรหัสหนึ่ง นี่ครับอันนี้เลยไม่จะเอา add อันนี้ก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe บ๊ายบาย